มาติดตามสภาวะอากาศล่วงหน้ากับแอดมินนะครับ ในฤดูหนาวปีนี้สภาพอากาศจะเป็นยังไงกันบ้าง พื้นที่ไหนอุณหภูมิจะลดลงเท่าไหร่ บริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักไหม และนะครับบริเวณภาคใต้จะมีพายุเคลื่อนตัวเข้ามากี่ลูกนะครับ ในเดือนหน้าของเรานี้ เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังนะครับ กับคลิปนี้มีคำตอบกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยนะครับในเดือนหน้าพฤศจิกายนนี้ มักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือพายุหมุนเขตร้อน ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง และมีโอกาสที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งจะทำให้ภาคใต้ โดยเฉพาะบริเวณที่มีพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวผ่าน จะมีฝนตกชุกเป็นบริเวณกว้าง จะเกิดคลื่นพายุซัดฝั่งตามบริเวณชายฝั่งของภาคใต้ โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณภาคใต้ และชาวเรือขอให้ติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศ และคำเตือนในเรื่องของพายุหมุนเขตร้อน จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนทางด้านประเทศไทยทางตอนบน จะมีอากาศหนาวเย็นลงมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับจะมีฝนตกฟ้าคะนองในบางพื้นที่ในบางวัน ส่วนบริเวณยอดดอยยอดภูรวมถึงเทือกเขา จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นได้ในบางวันนะครับ ทั้งนี้เนื่องจากจะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นระยะระยะ รวมถึงจะมีกำลังแรงมากขึ้นนะครับ สำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกชุกหนาแน่นต่อเนื่อง โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่ชุมพรลงไป จะมีฝนตกฟ้าคะนอง 60-80% ของพื้นที่ จะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่ จะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ ก่อให้เกิดสภาวะน้ำท่วมโดยฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก รวมถึงน้ำล้นตลิ่งในบางแห่งนะครับ คลื่นลมทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังแรง โดยในบางช่วงจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร ส่วนอันดามันจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร เนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดเข้ามาปกคลุม โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ โดยจะมีกำลังแรงเป็นระยะระยะ ประกอบกับในบางช่วง จะมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ทางตอนกลาง นอกจากนี้ในบางช่วงจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือพายุหมุนเขตร้อน เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ และอาจจะเคลื่อนตัวเข้าบริเวณภาคใต้ได้นะครับ โดยสรุปคาดว่าปริมาณฝนในเดือนพฤศจิกายนจะมากกว่าค่าปกติในภาคใต้ 10% ของพื้นที่นะครับ แต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะใกล้เคียงกับค่าปกติ อุณหภูมิโดยเฉลี่ยจะยังสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยนะครับ โดยในด้านของการพยากรณ์อากาศภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองจะลดลง มีได้ประมาณ 10-20% ของพื้นที่ในบางวัน โดยจะมีอากาศหนาวเย็นเกือบทั่วไป ส่วนบริเวณยอดดอยและเทือกเขา จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด จะมีหมอกบางเกิดขึ้นในตอนเช้าในบางพื้นที่ กับจะมีฝนฟ้าคะนองนะครับในบางพื้นที่ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองลดลงจะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ 10-20% ของพื้นที่ในบางวันอากาศจะหนาวเย็นลงเกือบทั่วไป ส่วนบริเวณยอดดอยยอดภูและเทือกเขาอากาศจะหนาวถึงหนาวจัดจะมีหมอกบางในตอนเช้าส่วนภาคกลางฝนฟ้าคะนองก็จะลดลงนะครับจะมีได้แค่เล็กน้อยในบางพื้นที่ประมาณ 10-20% ของพื้นที่ในบางวันอากาศจะเย็นในหลายพื้นที่ส่วนมากจะเน้นทางตอนบนของภาค ส่วนภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองจะลดลงนะครับมีได้เล็กน้อยประมาณ 10-20% ของพื้นที่ในบางวัน
วันนี้ วันที่ 1 ตุลา
ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรจะมีอากาศเย็นในหลายพื้นที่
ทะเลหมอกมาแล้วนะครับ
ส่วนมากจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกทางตอนบน ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นนะครับประมาณ 60-80% ของพื้นที่ตั้งแต่ชุมพรลงไป จะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่จะมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ทะเลก็จะมีกำลังแรงโดยจะมีคลื่นสูงประมาณ
นี้จุด ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเจดีย์ซ่อน
2-4 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นประมาณ 60-80% ของพื้นที่โดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าในบางช่วง และจะมีฝนตกฟ้าคะนอง
เดี๋ยว
ลดลงนะครับเหลือ
ขึ้นมาที่เจดีย์
10-20% ของพื้นที่แค่ในบางวันนะครับผมโดยสรุปในเดือนพฤศจิกายนของปีนี้ ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตั้งแต่ชุมพรลงไป จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 60-80% ของพื้นที่และจะตกหนักในหลายพื้นที่และหนักมากในบางพื้นที่นะครับ
สวย
อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งคลื่นลมทะเลโดยเฉพาะอ่าวไทยจะมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-4 เมตร ส่วนฝนนะครับคาดการณ์โดยภาพรวมจะมากกว่าค่าปกติโดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ประมาณ 10% ของพื้นที่และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างและมีโอกาสที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย จะทำให้มีฝนตกชุกนะครับและจะมีฝนตกหนักเป็นบริเวณกว้าง คลื่นลมบริเวณทะเลก็จะมีกำลังแรงตามไปด้วยนะครับขอให้ติดตามในด้านของคำเตือนและประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันและเตรียมตัวรับมือในด้านของฝนที่จะเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณภาคใต้และอากาศหนาวเย็นที่จะเพิ่มมากขึ้นบริเวณประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงฝนฟ้าคะนองจะลดลงบริเวณประเทศไทยทางตอนบนอย่างต่อเนื่องนะครับ และในด้านของการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ อาจจะเป็นในต้นพฤศจิกายน ขอให้ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องนะครับ โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ แอดมินจะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง บริเวณประเทศไทยทางตอนบนในช่วงนี้ มีบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีอุณหภูมิลดลงกันแล้วบ้างนะครับ หรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังมีฝนตกฟ้าคะนองกันอย่างต่อเนื่อง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าว คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร